โอ้โอ้โอ้ อะไร8 8 8 8 4
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
อ่ะ ตาป้อมจะมาขอโชคกับตายายแล้วจะกลับบ้าน ลาตายายกลับบ้านเด้อ นั่งดีๆกราบดีๆกราบตากราบยาย ลากตากลับบ้าน ขอโชคก่อน ก่อนจะกลับขอ3ตัวเด้อ 3ตัว นะอาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อมขอโชคตายาย สาธุ นะครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับอาจารย์ป้อม กำลัง ว่าจะประกับสารคาม แล้วก็มาขอโชคกับตายาย สาธุอาจารย์ สาธุสาธุเด้อตายายเด้อ อาจารย์ มีมนต์ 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 ขอสามตัวเด้อ สาธุ สาธุ ขอสามตัวเลย อาจารย์ ขอสามตัวเด้อ งวดนี้ ปู่ตาจันตาเซยังมีเออ อ๋อขอสามตัวขอสามตัว งวดประจำวันที่1เดือนมิถุนายนเด้อ วันที่1เดือนมิถุนายนนี่ขอสามตัวตรงๆอาจารย์
ออกน้ำโตแดงๆเลยเหรอตายาย
ตายายเด้ออาจารย์ป้อมสิกลับบ้านกลับสารคามแล้วให้เพิ่นแน่ ขอ ทั้งสามตัวเลยเอาตรงๆเลยงวดนี้ อาจารย์ป้อมเพิ่นสิกลับสารคามแล้ว ตายายขอสามตัวตรงๆเลย โอ้ เดี๋ยวอาจารย์ป้อม แล้วขอขวด
อ๋อวันนี้
ขอสามตรงเขียนมา ปู ให้แล้วปูให้แล้ว ปูเพิ่นให้แล้วยังทำความสะอาดให้เพิ่นบ่ โอ้ โอ้ยายตายาย เด้ออาจารย์ป้อมลาสิกลับบ้านไปเบิ่งบั้งไฟ เพิ่นก็มาขอโชคต่องวด
สิมาใหม่เพิ่นว่า
เดี๋ยวสิกลับมาใหม่ ปูเพิ่นให้แล้วบ่ ปูเพิ่นให้แล้วบ่ อ๋ออิหยังอาจารย์ เอาดีๆอาจารย์ ตายายเพิ่นให้แล้วบ่ให้โอ้ 9846 วงกลมให้เลย งวดประจำวันที่ ให้คนละตัว ให้คนละตัวเลย ให้ตัวนี้ ตายายให้ตัวนี้ ตายายนี่ให้คนละตัวใช่ไหม อ๋อตายายให้คนละตัว ทั้งตาทั้งยายให้คนละตัวนะครับคุณผู้ชมให้อาจารย์ป้อม ก่อนกลับบ้าน เมื่อย อาจารย์ป้อมเขียนวันที่วันนี้ได้อะไร อะไร8 8 8 8 4 0 8 4 0 8 8 4 6 8 4 0แล้วก็8 4 6อ๋อ 2 2 6 6ล่าง ล่าง ไหนโชว์ขึ้น ไหน 2 9ล่าง 2 9ล่าง ตายายให้ตากับยายให้ อ๋อ2ตัว คือเลขอาจารย์ป้อมนะครับ ตัวนี้เลย อ๋อ ครับ งวดประจำวันที่1 มิถุนายนเด้อนี่ ครับผู้ชมให้ต่องวดเลยอาจารย์ป้อม ครับผมขอบคุณอาจารย์ป้อมขอบคุณ FC ทุกๆคนนะครับนี่คือเลขอาจารย์ป้อมนะครับก่อนจะกลับบ้านอาจารย์ป้อมบอกว่าจะกลับบ้านแล้ว วันนี้นะครับเลยให้เลขต่องวดเลยต้องกลับด้วยเนาะ อาจารย์ป้อมจะไปสารคามนะครับคุณผู้ชมก็เลยมาลาตาจันตาเซยายมีแล้วก็ ลาตายายเพื่อจะกลับบ้านใช่ไหมอาจารย์ป้อมครับผมขอบคุณอาจารย์ป้อมครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ